การสร้าง QR code ใน Google Sheet ด้วยส่วนเสริมนะคะ ขั้นตอนแรกล็อกอินเข้าสู่ไดรฟ์ของ Google ก่อนนะคะ แล้วก็มาสร้างเพิ่มใหม่ตรงนี้นะคะ เป็นสร้างชีตนะคะ ก่อนอื่นเรามาติดตั้งตัว Generate QR Code ก่อนนะคะ ให้ไปที่ส่วนขยายแล้วก็ส่วนเสริมตรงนี้นะคะ ให้แล้วก็ดาวน์โหลดส่วนเสริมนะคะ QR code generate ตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าจะมีหลายรูปแบบนะคะ เลือกแบบแรกแล้วกันนะคะ เพราะว่าง่ายดีนะคะ คนก็เลือกโหลดไปใช้เยอะเหมือนกันนะคะ ตั้ง 3 ล้านนะคะ ก็คลิกเลือกนะคะ แล้วก็ทำการติดตั้งนะคะ อนุญาตในบัญชีก่อนนะคะ เลือกบัญชี แล้วก็ทำตามขั้นตอนนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ อนุญาต เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะสร้างชีตยังไงนะคะ อย่างเช่นใส่รหัสเป็นเจนเป็นรหัสก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เป็นชื่อที่จะเป็นให้โชว์ร่าง QR code นะคะนะใส่ไปสัก3ชื่อก่อนนะคะใส่ไป3ชื่อก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามา generate ดูนะคะว่าจะเป็นบาร์โค้ดแบบไหนนะคะ เราก็ select ทั้งหมดก่อนนะคะ แล้วมาที่ส่วนขยาย ส่วนเสริมพอเรามาส่วนขยายแล้วนี้ค่ะ ก็จะมี QR code generate ให้เลยนะคะ ก็ให้คลิก Open เพราะว่าเราทำการติดตั้งมาแล้วนะคะ ก็กด Open ตรงนี้นะคะ ก็รอระบบทำงานนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเจนมาให้ทางขวาเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาเลือกกันอีกทีนึงนะคะ ว่าเนี่ยค่ะ เราจะให้โชว์ส่วนไหนบ้างนะคะ ให้เป็นแบบวาดหรือแบบเป็น PNG หรือว่าตัวบรรทัดที่2 ตัวคอลัมน์ที่2เนี่ยค่ะ ก็คือคอลัมน์ตัวนี้นะคะ คอลัมน์ที่2ตรงนี้นะคะ ก็จะโชว์นะคะ เดี๋ยวลองติ๊กไปให้หมดดูก่อนนะคะว่าจะเป็นรูปแบบไหนนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น เทมเพลตนะคะ ก็มีให้เลือก เดี๋ยวเอาง่ายๆก่อนนะคะ ลองติ๊กทั้งหมดดูว่ามันจะเป็นรูปแบบไหนนะคะ ตรงนี้เราเลือกไซส์ได้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะมีไซส์ใหญ่เล็กกลางแล้วแต่นะคะ กด generate นะคะ เมื่อเครื่อง generate ให้เสร็จแล้วนะคะ ก็มากด Open ตรงนี้นะคะ เพื่อดู QR code ของเรานะคะว่า อยู่ที่ไหนนะคะ กด Open ดูนะคะ ตรง QR code ของเรานะคะ ที่เราเจน ก็จะเป็นรูปอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้ไปดูในไดร์นะคะ ตรงนี้เขาจะแยกมาให้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็น QR code ที่เราติดตั้งส่วนเสริมนะคะ เนี่ยค่ะ จะเจนมาให้นะคะ แล้วเราเอาตรงนี้ไปแปะใน Word นะคะ เนี่ยค่ะ เจนมาให้ เดี๋ยวลองเจนใหม่ให้มันดูไซส์ใหญ่กว่าเดิมนะคะ เพิ่มไซส์เป็น ตั้งชื่อนี้ก่อน QR ชื่อเป็น QR code 1 2 3 แล้วกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเปลี่ยนชื่อเป็นโค้ด 1 2 3 แล้วกันนะ คราวนี้เรามาตั้งใหม่ ตั้งค่าให้มันดูใหญ่ๆขึ้นนะคะ ดูไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็กด generate ใหม่นะคะ ก็รอ การทำงานนะคะ ครบร้อยแล้วทีนี้เรามาเปิดตรง โฟลเดอร์นะคะ ก็จะเจอ ไซส์ใหญ่กว่าเดิมนะคะ ก็ไซส์200นะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะ gen มาให้เป็นรูปภาพของ QR code เลยนะคะ ใหญ่ขึ้น200ก็ใช้ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เท่านี้เราก็จะ สร้าง QR code ใน Google Sheet จากส่วนเสริมได้แล้วนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ